Topkaochad วันนี้โน้ตกับตุ้มมาอยู่กันที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับตอนขึ้นเรือพี่ตุ้มถามจริงว่าเกาะเสม็ดเคยมาไหม
เนาะ ไม่เคยมาบอกเลยค่ะคุณผู้ชมทุกๆคนดิฉันเพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะเปิดโลกทัศน์ดิฉันสุดๆค่ะเออ
อืมใช้เวลาประมาณไม่ไม่ถึงชั่วโมงสี่สิบนาทีได้มันก็คือมาถึง พี่ตุ้มขึ้นฟรี
ว้ายฉันไม่ได้หกสิบนะ
นี่ไงหกสิบลืมไป
หยาบคายที่สุด
พอขึ้นมาบนเกาะแล้วใช่ไหมครับก็คือที่พักเราเลือกอยู่ที่อ่าวไผ่มันเป็นอ่าวที่แบบค่อนข้างจะ privacy นิดนึง
เรากำลังไปที่ไหน
ไปที่พักครับเอวาทรารีสอร์ท
ใช่ อะไรนะ
เอวาทรารีสอร์ท
<laughs> เกลียดสำเนียงมันจริงๆเลย
เราตกลงกันก่อนว่าเฮ้ยเราอยากได้แบบไหนแบบมาพักผ่อนหรือว่าแบบมาแบบสนุกมีกิจกรรม
อืม แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าแบบมาแบบ
เออ
privacy อย่างที่โน้ตบอกคือมันก็มีกิจกรรมได้นั่นแหละเออเราก็ซื้อ
อืมเราก็ซื้อไงเรามีตังค์เราก็ซื้อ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 
<laughs> ใช่ใช่ กำลังไปที่พักกัน โน้ตอะไรมากเลยอ่ะเขียนมาใน booking ว่าขอชั้นสูงสูงแล้วฉันต้องเดินขึ้นบันไดขนาดเนี้ย ไม่เห็นแก่อายุอานามเลยค่ะ
นี่ปุ๊บตรงนี้คือปิดมีม่านด้วยเห็นปะ
มากเออ อันนี้ห้องน้ำนะครับ คือห้องน้ำดีเวอร์
เดี๋ยวจะพามาดู bathroom ตรงนี้ Come on come on follow me up
นี่ตรงนี้แหละ
นี่ นี่คือห้องน้ำที่แบบแสนธรรมชาติมาก
นี่
นี่
ที่พักทางการธรรมชา
นี่
ติ หรอ ฉันเตรียมแบบว่าเตรียมหมวกมาใส่ทะเลอ่ะเออเธอมาดูหมวกของฉันก่อน
ให้เลยฮะลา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 ไปทะเลฮุเลฮุเลเฮเฮเฮ
คุณเล่คุณ เย่เย่เย่
เฮทุกเวลา ตอนนี้อยู่ที่อ่าวไผ่นะครับโค้ชจะเงียบๆหน่อย โอ้นางแบบมาจาก magazine เล่มไหนเนี่ย น้องไปสาวแล้วชุดที่หนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวโดนตบค่ะ
เดินเดี๋ยวจะพาไปหาสายแก้ว ตอนนี้อยู่อ่าวไผ่
โอเค
ตอนนั้นมันจะแบบว่าเฟื่องฟูอารยธรรมมาก คนก็จะเยอะ
อ่ะฮะ
หาดก็จะสวย อันนี้ว่ามันใส่แล้วใช่ไหม แบบว่า
อ่ะ
ไม่ใส่มันเปลี่ยนแล้วตรงนู้นสวยกว่า
อุ้ย
Amazing Thailand
อยาก ไป
the best of Samed
เฮ้ยจริงดิ
จริงๆ ว้าว พอเห็นพี่ตุ้มจะลองว่า
ว้าวว้าวว้าว
งอ แดกดอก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 แดก
นี่เราก็มาอยู่ที่แลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของเกาะเสม็ดค่ะ
ทะแด
ทะแดนพระอภัยมณีและ
คือ คือ
นางเงือกจ้า นางเงือกแสนสวยแต่สวยไม่สู้ฉัน
งอบ อุ้ย
วันนี้พกผลไม้มาทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนอยู่ไหน
เอ้ยไม่ได้มากินอยู่ที่เท้าเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่แหละก็จะเอามาเดินทรายสวยๆนี่แหละ
ถามจริงนึกว่าหามาเมื่อกี้ ได้ไหมเมื่อกี้ได้คิดว่าได้ไหม
คิดว่าได้แหละถ้าใครไม่หากูตบ <laughs> บอกแค่นี้แหละ
คือตอนที่เราเดินไปหาดทรายแก้ว
อืม
ระหว่างทางคือไปเจอพี่คนหนึ่งเว้ยก็คือเขาขายไก่ย่างแล้วหอมหอมมากหอมฉุยเลยอ่ะ
คือเราเดินผ่านไปแล้วนะ
เออ
เราต้องเลี้ยวกลับมาแวบ
เขาชื่อพี่เบียร์
รู้ได้ไง
ก็ถามเขา
เออไก่แดงๆอ่ะที่เราเคยเห็นตามตามตามต่างจังหวัดตามงานวัดมันหากินยากเขาบอกว่าไม้ละสิบบาทแต่เราให้เขา
เออตามงานวัด อืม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  ไม้ละสิบห้าบาท
ค่ะเขาเลยบอกว่าเพื่อให้สมฐานะสิบห้าบาทก็ได้เออแล้วจะแถมให้เราด้วยนะ
อืม แถมก็คือสองแถมหนึ่ง
เออ
แต่พวกนี้ยังไม่สุกนะครับไม้ใหญ่
โอ้ยไม่สุกกับพี่
เอางั้นไม่สุกได้เอาไม่สุก
เอาแบบดิบใช่ไหม
เออ พ่อค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อเล่นกันเลย
อ๋อชื่อเบียร์ครับเมาทั้งวัน
เมาทั้งวันเฮ้ยพ่อค้าเล่นมุกว่าบอกว่าเมาทั้งวันชื่อเบียร์มาอุดหนุนได้นะที่เกาะเสม็ดนะช่วงนี้จริงๆแล้วเราก็อยากให้เที่ยวไทยเนาะมันเป็นจังหวะ
ครับ
อืม
ที่ดีนะ
ใช่ พอเราไปถึงที่หาดทรายแก้วเราก็รู้สึกว่าแบบทรายมันละเอียดจริงๆน้ำมันใสกว่ามากจริง
เออ หิวแล้วเราก็ไปต้องหาตะเวนหาอะไรกินแถวๆนั้นนะนะเออแล้วเราก็อยากเหมือนกระจายเม็ดเงินสู่แบบว่าหาบเล่บริเวณชายหาดอย่างนี้ไปเจอโรตีเป็นไง
ๆอืม ของอืม เห็นโรตีมันแผ่นใหญ่ๆไงมันก็มีแบบทั้งใส่ไข่ทั้งใส่นมมันก็แผ่นกลมๆแบบอันงานก็ใส่นมอันงานก็ใส่ไข่
เออ ค่ะ
อร่อยไหมครับ อร่อยมากด้วย
นี่มีโชว์น้องโน้ต
อ๋อ
ว้าว สุดยอด เสร็จแล้วตกปุ๊บเขาจะมาทอดให้เรา
ไม่ตก
เขาไม่ตก
กินได้ไหมไม่กินไหมใส่ให้
อ่า
อ่ะ
รู้เลยค่ะ อ่ะชิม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 สักคำนะชิมสักคำแล้วบอกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่าอร่อยไหม ทุกคนรอดูโน้ตบอกอร่อยไหม
โอ้ร้อน
อร่อยไหมคะ ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลย
ร้อนมากร้อน ไม่ไหวแล้วด้วย
เจ้าของมัน ไม่ร้องไห้เดี๋ยวใครทำให้ร้องไห้คะ
พี่ต้มอะไรกินเลยกินเลย โอ้ยโอ้ย อือหือเนี่ยพอพูดแล้วเนี่ยก็ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูภาพ
จริงๆพี่เล่ เหงือกบวมไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกรู้สาแต่จริงๆคือระบมไปหมดแล้ว
สนุกไหมครับ ชื่ออะไรคะสุดหล่อเสื้อแดง
ชื่อวิวเคเนเช
น่ารักน่ารัก
ชื่อ ชื่อน้องโน้ตครับน้องโน้ตเป็น
ไม่ใช่แล้ว อืม
แล้วก็ชอบช็อตหนึ่งพี่ตุ้มที่แบบเออเราลงเราวิ่งลงทะเลกันไหมเอางี้ไหมพี่ตุ้มพี่ตุ้มว่างั้นเว้ย
เขาว่า เฮ้ย
ก็ลงทะเล
เราต้องวิ่งลงทะเลแล้วเราอยากได้ภาพแบบสวยๆตอนเราวิ่งลงทะเลวิ่งวิ่งวิ่งสดใสอะ feel นั้น
อืม นางเป็นคนบอกเองว่าเออเดี๋ยววิ่งลงทะเลแล้วก็วิ่งคนแรกไว้บอกว่าไม่เปียกทีนี้จะไม่เปียกไม่มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าไม่ต้องเอาไปไม่เปียก
<laughs>
วิ่งเว้ยวิ่งคนแรกวิ่งปุ๊บแล้วคือไงเบรกไม่ได้วิ่งปุ๊บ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 แล้วเหมือนสะดุดพันขาตัวเองโดนขึ้นสันแล้วก็ผุบลงไปอ้าวกลายเป็นเล่น แล้วแล้วก็ยืนขำ
กลายเป็นกู กลายเป็นกูเปียกน้ำ
แล้วคือไง
อะไรวะ
แล้วคือไงยืนขำอยู่คนเดียวลงไปเปียกน้ำแล้วก็ยืนขำอยู่คนเดียวสุดท้ายแบบอ่ะโน้ตเล่นน้ำกันไหมเอ้าแล้วไงเออเล่นก็เล่นอย่างเงี้ยสุดท้าย
เฮ้ยและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยทำเลยคือดำน้ำว่ายน้ำไม่เป็นโน้ต
ระดับน้ำคืออะไรรู้ไหมยืนได้ ยืนได้แต่กลัวจม
เออก็มันว่ายน้ำไม่เป็นไงเออ เราแบบว่าเหมือนเราทำงานหนักๆนะหรือว่าเราแบบเต็มที่กับการทำงานแล้วเราอยากหาที่พักผ่อนแบบเนี้ยนะ
อืม
เรามาทะเลปุ๊บเราได้ยินเสียงใคร
เสียงทะเลทะเลเป็นคนให้กำลังใจเพราะทะเลบอกว่าสู้สู้
ใช่ไหม
มุกนี้จริงๆไม่อยากเล่นนะเนี่ยโยนก็ต้องเล่นอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนี่นี่นี่ทุกคน
แสงสวยมากมันเหมือนเป็นพระอาทิตย์จะตกดิน
ใช่เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดู
นี่อ่ะดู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 ตามมาตามมาตามมา
อ้าวว้าว
นี่อยู่ข้างหลังเห็นเปล่าดูดิ เหมือนพระอาทิตย์จะตกดิน
เป็นไงล่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อยู่ที่เสม็ดไงถามหลายรอบแล้วนะ สองทุ่มเขาบอกว่าวันนี้จะมีการแสดงโชว์
เฮ้ยโชว์อะไรวะ
กระบองไฟใหญ่มาก
โอ้ยกระบองใหญ่อ่ะใหญ่ใหญ่
ใช่
สวยมากเลยอ่ะ สวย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  ฉันนี่ตกใจเลยอึ้งเก่งมากแล้วภาพสวยสวยสวยต้องมาบอกเลยต้องมาต้องมาเที่ยว Samed ระยอง
วันนี้นอนกันเถอะพวกเรา
เออเออ
เที่ยงคืนแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูว่ากิจกรรมพรุ่งนี้มีอะไรบ้าง